สวัสดีครับมาแล้วนะครับสำหรับรถสวยๆนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G นะครับตัวนี้รถปี 60 ครับรถสภาพสวยเดิมมากๆนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเนื้อตัวเกลี้ยงเลี่ยมมากๆนะครับสเปคคือเดิมเดิมทุกจุดเลยนะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานเพียง 1,992 ชั่วโมงการทำงานนะครับนี่นะครับ 192.9 นะครับรถสวยครับการันตีเสาตู้เสาคอนะครับไม่แตกรถเดิมครับ ให้ดูแบบนี้เลยเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับแท็กก็จะมี เริ่มแตกรายงานบ้างแล้วนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ราคาเพียง 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเป็นรถจดทะเบียนปี 2560 นะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตัวนี้มีท้ายซิ่งแล้วนะครับตะแกรงนะครับตะแกรงเดิมๆนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับใครหารถเกี่ยวใครอยากได้รถเดิมๆสภาพ เลี่ยมๆเกลี้ยงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเกียร์ ครับเครื่องเดิมๆนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับโทรได้ที่ 0918611191 ครับ เชิญชมรีวิวการทำงานครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับตัวเดินไม่หอนนะครับ ใครอยากได้รถสวยรถสภาพเดิมๆครับ ราคาถูกกว่ารถใหม่เกินกว่าครึ่งครับได้รถสภาพแบบถ้ามองด้วยสายตาก็ประมาณสัก 90% นะครับตัวนี้นะเพราะรถเดิมมากนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับ ระดับสายตาก็ 90% นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 091 ครับ 8611191 นะครับเดี๋ยวดูในตู้หน่อยในตู้ในแถวคอหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงว่าเดิมหรือเปล่านะครับสามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ 499,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับนี่ ราวตู้นวดเต็มๆเลยครับ ตะแกรงด้านบนนะครับตู้ไม่ผุนะครับไม่ทะลุนะ ตะแกรงเดิม ตะแกรงเดิมนะครับตัวผ้านี้ซีลคอเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คอเดิมครับคอทางเข้านะครับก็มีอัดซิลิโคนให้แล้วอ่ะก้าวเปิดตรงนี้หน่อย เปิดตรงนี้หน่อยว่าแตกไหม ปึ๊บนี่ พัดลมนะครับ ไม่แตกนะครับ สวย นะครับ รถถือว่าสภาพสวยครับ ใครสนใจนะครับ นางฟ้าเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063-3130-447 นะครับ ยังไงชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีรถอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับ มารีวิวและแนะนำให้กับลูกค้าครับ